แม้วันนี้เรา ให้โดมมา ติวหนังสือด้วย อ๋อ ไหนโดอ่ะ เราอยู่นี่ไงแมงไอ้แมงจะสอบวิชาอะไร อืมคณิตศาสตร์ดีไหม ได้เลยแมง เราลืมเอาปากกามาจะขอยืมแมงหน่อยได้ไหม อ๋อได้สิ เอานี่ เอานี่โด พร้อมเรียนหรือยัง แมงไปเอาน้ำให้เรากินหน่อยซิให้เราเลยเหรอ ได้ได้รอแป๊บนะ แมงใจดีจังอยากมี คนสอนอยากมีแมงแบบนี้จังเลยน้ำมาแล้วอะเริ่มเรียนกัน แมงไปทำอาหารให้หน่อยพอดีแม่ไม่ว่าง ให้ทำอาหารอีกเหรอ แมงรบกวนเปิดทีวีให้ดูหน่อยแล้วก็ไปซื้อขนมให้เรากินด้วยมันจะเกินไปแล้วนะอาร์ตโด เราไม่ใช่คนรับใช้นะ เอาหน่าแมงปกติก็คอยรับใช้ เราอยู่แล้วนี่ รับใช้โดยเพื่อนเราอีกคนนึงจะเป็นอะไรไป ไอ้เป็นคนแบบนี้ต้องสั่งสอนซะบ้างพ่อแม่ตามใจจะเสียพูดเสียคนหมดแหละ ไอ้แม่นั่นแกทำอะไรน่ะ วันนี้อาร์ตกับโดติวหนังสือครับแม่โอ้เหรองั้นแม่ฝากแกดูแลด้วยละกันว่าแต่ทำไมอาร์ตโดนอนหลับกันล่ะ อาร์ตกับโดตื่นมาอาร์ตกับโดยังไม่ได้ล้างหน้าเลยครับแม่ถ้างั้นแม่ฝากด้วยนะเดี๋ยวแม่ไป หา ตั้งเงินตั้งทองเจ้าแม่ตะเคียนทองกับพวกป้าๆหน่อยนะลูกครับแม่ แม่หิวข้าว ปวดหัวจังเลยเรามานอนอยู่ที่นี่ได้ไงแมง ดูหนังสือเสร็จแล้วนอนได้ แต่เรายังไม่ง่วงเราจะไปแข่งกีฬาสี